รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Club คลับของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาคุมเข้มในเรื่องของสุขภาพปัญหาที่ทุกคนมักมองข้ามค่ะ นั่นก็คือสุขภาพช่องปากและสุขภาพฟันของทุกท่านค่ะ เพราะการมีฟันที่ดีไม่ใช่ไว้แค่เคี้ยวบดอาหารเท่านั้นค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของบุคลิกภาพ ความมั่นใจ และคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาวค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมค่ะ ที่จะมาแนะนำเจาะลึกทุกเรื่องราว ตั้งแต่การดูแลสุขภาพช่องปากของในวัยเด็ก จนไปถึงการดูแลสุขภาพช่องปากของวัยผู้ใหญ่หรือสูงอายุค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพช่องปากและฟันค่ะ ทันตแพทย์หญิงมัทุการชาลีฟองค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะ ขออนุญาตสอบถามหน่อยค่ะ การมีสุขภาพช่องปากและฟันที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตของเราบ้างคะ
ก็การที่เรามีสุขภาพช่องปากที่ดีคือถ้าเรานึกถึงปากเราเป็นอย่างแรกเนี่ยมันคือการกินเนาะมันคือการบดเคี้ยวถ้าเกิดว่าเรามีสุขภาพช่องปากและฟันที่แข็งแรงอาหารทุกอย่างที่เราอยากกินมันก็กินได้หมดถ้าเกิดเรากินดีสุขภาพร่างกายต่างๆของเรามันก็จะดีตามมาเนาะแล้วก็นอกจากนั้นนอกจากเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วในเรื่องของการเข้าสังคมการติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีรอยยิ้มที่สวยเรามีความมั่นใจก็คือในเรื่องของการติดต่อประสานงานมันก็น่าจะราบรื่นแบบ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างสำคัญไม่ใช่แค่เรื่องบดเคี้ยวเท่านั้นใช่ไหมคะแต่มันเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตในระยะยาวเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มในช่วงวัยของการเริ่มที่จะดูแลสุขภาพช่องปากและฟันกันดีกว่าค่ะในช่วงวัยเด็กค่ะ
อืม ใช่ อืม เด็กอืมค่ะ
วัยเด็กอย่างเงี้ยค่ะเขามีฟันสองชุด
อ่าใช่มีฟันน้ำนมกับฟันแท้อ่า
ก็ แล้วทีนี้การดูแลฟันน้ำนมมันจะส่งผลอย่างไรกับฟันแท้ของเขาในอนาคตบ้างคะ
ค่ะ ก็คือฟันน้ำนมเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าฟันเรามี2ชุดดังนั้นฟันน้ำนมเนี่ยจะมีหน้าที่ก็คือเก็บช่องว่างไว้ให้กับฟันแท้ที่จะขึ้นในอนาคตดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าฟันน้ำนมหลุดก่อนช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่องว่างต่างๆที่เราจะเก็บไว้ให้กับฟันแท้ที่จะขึ้นมาค่ะมันก็จะลดลงอนาคตก็คือจะทำให้ฟันแท้ที่ขึ้นมามันไม่มีที่ดังนั้นพอมันไม่มีที่ปุ๊บแทนที่มันจะขึ้นเรียงตัวกันสวยๆมันก็จะขึ้นซ้อนเกไปซ้อนเกมาทำให้ในอนาคตเนี่ย น้องเขาก็อาจจะต้องไปจัดฟันตอนที่เป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นถ้าเกิดฟันน้ำนมอย่างบางคนปล่อยให้ลูกฟันผุบางคนจากที่เราเห็นข่าวก็จะแบบหน้าน้องบวม
ค่ะ
เป็นหนองอะไรอย่างเงี้ยพวกหนองพวกเนี้ยค่ะมันก็จะไปส่งผลต่อหน่อฟันแท้ก็คือฟันแท้ข้างใต้ที่จะขึ้นมันก็จะทำให้เหมือนแบบผิวฟันแท้ที่จะขึ้นมาเนี่ยไม่สวยหรือว่ารูปร่างของฟันน่ะผิดปกติไป
อื
มันก็ถือว่าคืออย่างบางคนก็จะคิดว่าฟันน้ำนมมันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็มีฟันแท้ขึ้นมาแต่ว่ามันที่จริงแล้วก็ฟันน้ำนมเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญสำหรับ
ม อืม
เด็กแล้วก็เป็นพื้นฐานที่จะต่อไปในวัยอื่นๆตามมาค่ะ
อืม เหมือนเป็นการที่จะบอกว่าถ้าเกิดเริ่มต้นดูแลไม่ดีชุดต่อไปของเรา
ก็อาจจะไม่ดี
ก็จะไม่ดี
ใช่ ใช่
ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณพ่อคุณแม่รู้อย่างนี้แล้วค่ะในวัยเด็กอะค่ะตั้งแต่ทารกที่คลอดเขาออกมาเนี่ยการดูแลสุขภาพช่องปากจะเป็นในลักษณะไหนบ้างคะ
ใช่ ก็คือเบื้องตั้งแต่แรกเกิดเลยน้องเด็กเบบีเลยก็คือตั้งแต่ยังไม่มีฟันเลยก็จะแนะนำให้ยังไงก็ต้องทำความสะอาดช่องปากเพราะอย่างน้อยน้องเขากินนม
ค่ะ
เนาะยังไงก็จะมีคราบนมติดตามกระพุ้งแก้มตามลิ้นอะไรของน้องเขาอยู่แล้ววิธีการทำความสะอาดก็คืออาจจะใช้ผ้าอ้อมที่ใช้เช็ดตัวน้องเนี่ยผ้าอ้อมกับน้ำต้มสุกหรือถ้าบ้านไหนที่แบบกังวลเรื่องความสะอาดก็จะเป็นผ้าก๊อซฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยค่ะพันรอบนิ้วของคุณแม่แล้วก็จุ่มน้ำแล้วก็เช็ดรอบกระพุ้งแก้มรอบลิ้นอะไรพวกนี้ให้สะอาดแล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยพอน้องมีฟันแล้วก็จะแนะนำให้แปรงฟันให้น้อง ก็คือเวลาแปรงฟันเนี่ยก็จะต้องใช้ยาสีฟันเลือกยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ถามว่าฟลูออไรด์ประมาณเท่าไหร่ก็คือฟลูออไรด์ประมาณ 1,000 ppm คือซึ่งในท้องตลาดถ้าเป็นตามแบรนด์ทั่วๆไปของตลาดที่ขายเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีฟลูออไรด์ในปริมาณที่เหมาะสมอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็
อืม
เวลาแปรงก็จะสำคัญหน่อยเพราะอย่างบางคนก็กลัวว่าลูกจะได้รับฟลูออไรด์ที่เกิน limit หรือเปล่าเนาะเขาก็จะมีวิธีการบีบยาสีฟันตามช่วงอายุของเขาอย่างเช่นถ้าเกิดน้องเพิ่งฟันซี่แรกขึ้นจนถึงประมาณ3ขวบเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะให้เหมือนแบบบีบยาสีฟันแตะเขาเรียกว่าเอาแค่แตะที่แปรงสีฟัน
อื
พอเปียกก็คือ
ม
นิดเดียวเพื่อป้องกันไม่ให้น้องกลืนยา
กลืนยาสีฟันลงไปใช่ไหม
สีฟันเข้าไปเพราะว่าในวัยแบบเหมือนถ้าฟันเพิ่งขึ้นก็จะประมาณ6เดือน7เดือนเนี่ยเขา ยังคุมการกลืนยังอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เด็กส่วนใหญ่จะกลืนเข้าไป
อาจจะกลืนหรืออาจจะบ้วนทิ้งดังนั้นเวลาที่ตอนที่คุณพ่อคุณแม่แปรงฟันให้เนี่ยก็ต้องคอยระวังให้เขา ว่าระวังเรื่องการสำลักอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็พอหลังจากนั้นพอประมาณ3ขวบถึง 6 ขวบก็จะเพิ่มขนาดยาสีฟันขึ้นมาหน่อยเป็นเท่ากับเม็ดถั่วเขียว
อื
แล้วก็พอ6ขวบขึ้นไปก็เท่ากับความยาวหน้าตัดของแปรงสีฟัน
ม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแนะนำให้ผู้ปกครองเป็นคนบีบยาสีฟันให้เพื่อป้องกันบางทีน้อง
อืม
ชอบกินยาสีฟัน
อ๋อใช่
<laughs> แอบกินยาสีฟัน
เพราะรสชาติเขาทำเป็นแบบเลียนแบบ
ใช่มัน สตรอเบอรี่องุ่นใช่บางทีโคลาอะไรเงี้ยก็บางคือถ้าไปกินยาสีฟันเข้าไปอาจจะทำให้
ผลไม้
เกิดฟันตกกระในชุดฟันแท้ได้
อ๋อมีผลต่อเนื่อง
อืม ใช่
แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยค่ะในการเคลือบฟลูออไรด์อย่างเงี้ยค่ะมันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับเด็กในเด็กวัยเล็กใช่ค่ะแล้วควรเริ่มตั้งแต่อายุประมาณกี่ขวบคะ
อืม เด็กตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเนาะอ๋อ อ่าค่ะ ก็เดี๋ยวอธิบายเรื่องการเคลือบฟลูออไรด์ก่อนเนาะว่ามันแตกต่างจากฟลูออไรด์ที่ใช้ในยาสีฟันนะคะเพราะว่าเคลือบฟลูออไรด์เนี่ยเป็นปริมาณฟลูออไรด์ที่เข้มข้น
ค่ะ
ดังนั้นจะต้องทำโดยทันตแพทย์เท่านั้นการเคลือบฟลูออไรด์จะมี2วิธีก็คือวิธีแรกเนี่ยเป็นการทา
ค่ะ
จะเป็นเหมือนฟลูออไรด์อยู่ในรูปของครีมเหนียวๆทาแปะไปที่ตัวฟันกับอย่างที่สองก็คือเป็นฟลูออไรด์แบบเจล ก็จะเป็นเยลคล้ายๆเยลลี่เป็นเจลบีบใส่ถาดแล้วก็ให้อม
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเป็นแบบทาเนี่ยเราก็จะใช้ในเด็กที่ เด็กอ่อนๆที่ยังไม่สามารถอมได้หรือเรายังพูดคุยสื่อสารไม่ได้ยังควบคุมการกลืนอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะใช้วิธีการทาเพื่อป้องกันในเรื่องของการกลืนหรืออุบัติเหตุต่างๆในช่วงระหว่างที่ทำแต่ว่าพอสักประมาณเอาประถมอ่ะที่คุยกันรู้เรื่องแล้วอ่ะเราก็จะปรับไปใช้เป็นฟลูออไรด์เจล
ค่ะ อื
แล้วก็เมื่อกี้ว่าเราควรจะเคลือบตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ
ม ใช่ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ ที่จริงก็ฟันซี่แรกขึ้นก็สามารถเคลือบได้แล้วก็อย่างเช่นถ้าเป็นเด็กที่มีสมุดชมพูอ่ะที่เขาจะต้องไปฉีดวัคซีนอ่ะ
อา
ก็ส่วนใหญ่ถ้าตามอนามัยเขาก็จะมี
ค่ะ
station เลยสมมติว่าคุณพาลูกไปฉีดวัคซีน
อืม
เขาก็จะไปพบคุณหมอฟันแล้วก็ทาฟลูออไรด์เลย
อื
ดังนั้นมันก็เปรียบเหมือนแบบก็ช่วง6เดือนก็คือเป็นฟันซี่แรกเนี่ยแหละก็เริ่มทาได้เลย
มค่ะ แสดงว่าเด็กตั้งแต่อายุ6เดือนก็สามารถที่จะเริ่มเข้าพบทันตแพทย์ได้เลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่ใช่
แล้วความถี่ในการพบเนี่ยค่ะในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะเขามีความถี่ยังไงบ้างคะในวัยเด็ก
อ่า ก็ถ้าเป็นเด็กทั่วๆไปก็คือ6เดือนถึง1ปีถ้าง่ายๆก็จะบอกส่วนใหญ่ก็จะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าน้องปิดเทอมให้พามาหาหมอมันก็จะตกปีละ2ครั้งพอดีเนาะปิดเทอมปิดซัมเมอร์กับปิดตอนช่วงตุลา
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่ว่าถ้าอย่างเด็กที่มีความเสี่ยงที่ฟันจะผุได้สูงคำว่าความเสี่ยงที่ฟันจะผุสูงก็คืออย่างเช่นน้องที่อาจจะต้องถึงวัยที่ต้องเลิกขวดนมละ
ค่ะ
ก็สักขวบขวบครึ่งควรจะเลิกแต่ว่าถ้าน้องยังไม่เลิกขวดนม ก็อันนี้ถือว่า มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดฟันผุหรือว่า ในปากของน้องเนี่ยมันผุเยอะอ่ะเนี่ยเราก็จัดว่า ความเสี่ยงสูงถ้าอย่างเงี้ยก็คือแนะนำว่าอาจจะต้องมาพบบ่อยหน่อยสัก3เดือน
อื
อืมใช่
ม แล้วอย่างในวัยผู้ใหญ่ล่ะคะวัยผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีความเสี่ยงเกิดจากอะไรบ้างแล้วปัญหาที่พบเจอในช่องปากในวัยผู้ใหญ่ค่ะคืออะไรบ้าง
ก็ ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่ก็โรคท็อปฮิตถ้าพอทุกคนพูดถึงฟันก็คือฟันผุใช่ไหม
อืม
ฟันผุที่สาเหตุที่เกิดในผู้ใหญ่ถ้าจากที่ดูจากพฤติกรรมตัวเองด้วยเอ๊ะทำไมฟันเราถึงผุก็คือมันเกิดจากพฤติกรรมการกิน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอย่างเช่นเรามาทำงานถือกาแฟมาคนละแก้วตอนเช้าก็คือจิบกาแฟตลอดเวลาหรือว่ากินขนมระหว่างพักเบรกตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ช่องปากของเราอะไม่ได้พัก
ค่ะ อืม อืม
ในกาแฟหรือในน้ำหวานมันก็มีน้ำตาลพวกแบคทีเรียที่อยู่ในปากมันก็ชอบมันก็กินกับเราด้วยแล้วพอมันกินเสร็จปุ๊บมันก็จะปล่อยสารพิษที่มีความเป็นกรดแล้วมันก็จะทำให้ไอ้กรดตัวเนี้ยมันก็จะกัดกร่อนฟันทำให้ฟันผุ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบท็อปฮิตในวัยทำงานเนาะเพราะมันก็เกิดจากพฤติกรรมในการกินอาหารจุบจิบของเรา
วัยผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะชอบดื่มชากาแฟใช่ไหมคะมันมีผลทำให้สีฟันเราเปลี่ยนไหมคะ
อืม อ๋อ มีเพราะว่าอะไรที่ มีสีเข้มเนาะอย่างถ้าเกิดช่วงนี้เขาฮิตชาไทยใช่ไหม
ค่ะ
กินเสร็จ บางคนก็ลองไปส่องดูเลยก็คือมันก็จะทำให้สีฟันเราอะเข้มขึ้นนะแต่ว่าสีพวกเนี้ยก็คือถ้าถามว่าบ่อยๆมันก็สะสมทำให้ฟันสีเข้มขึ้นแต่ว่ามันก็สามารถมาขัดกับทันตแพทย์ได้ให้มันขาวขึ้นแต่ว่าทางที่ดีก็คือถ้าเราเลี่ยงได้หรืองดได้ก็จะดีกว่า
อืม อืมแล้วในอย่างในส่วนของปัญหาของผู้ใหญ่อะค่ะเกิดจากพฤติกรรมการกินเพราะฉะนั้นการจะป้องกันน่ะค่ะหรือว่างดเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยาก
อืม ใช่แต่ว่าคือถามว่าจะให้บอกว่าเออไม่ต้องกินกาแฟนะ มันก็ง่วง <laughs> กินห้ามกินขนมมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าคือจะให้ปรับนิดนึงเป็นว่า
ค่ะ
กินก็คือกินให้มันจบ
ค่ะ
หมายถึงมันก็สอดคล้องกับคุณหมอเนาะที่บอกว่ากินอาหารก็กินให้เป็นมื้อไปอย่ากินจุบจิบก็คืออย่างกินข้าวเสร็จอ่ะโอเคอยากกินกาแฟหรืออะไรก็กินให้เสร็จกินเสร็จปุ๊บอาจจะไปแปรงฟันไปบ้วนปากหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่ว่าตัวน้ำตาลหรือตัวอาหารจะเกาะอยู่ที่ฟัน
แล้วหลักการอย่างเช่นอย่างสมมุติเรารับประทานอาหารหรือรับประทานหรือดื่มเครื่องดื่มไปแล้วอะค่ะ
อืม
คือต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหนจนกว่าเราจะสามารถแปรงฟันได้มั้งคะหรือว่า
อ่า
ทานแล้วแปรงได้เลย
ก็คือที่จริงถ้าตามหลักแล้วก็คืออยากจะให้เว้นไว้สัก30นาที เพื่อว่าอย่างบางทีอาหารที่เรากิน
อืม
มันมีความเป็นกรด อย่างเช่นเรากินก๋วยเตี๋ยวปรุงเยอะใส่ น้ำส้มเนาะมันก็จะทำให้ฟันอ่ะมันกร่อนได้นิดหน่อยเวลาไปแปรงฟันมันก็จะ
ค่ะ
แบบทำให้ฟันสึกได้ง่ายกว่าดังนั้นก็จะขอสักประมาณ30นาทีหลังจากที่เรากินอาหารนะคะก็ค่อยแปรงฟันมันก็เหมือนว่าเรากินข้าวตอนเที่ยงแล้วก็ก่อนเข้าทำงานรอบถัดไปก็ค่อยแปรงฟันอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอนอกจากเรื่องพวกนี้พฤติกรรมการกินที่เป็นแบบตัวบั่นทอนสุขภาพช่องปากใช่ไหมคะก็จะมีอย่างที่ดิฉันทราบก็จะมีเหมือนกับเป็นโรคเหงือก
อ่าใช่ใช่ค่ะ
โรคเหงือกเป็นเยอะมากไหมคะในวัยผู้ใหญ่
โรคเหงือกคือถามว่า คนส่วนใหญ่เป็นโรคเหงือกแต่แค่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็น
อืม
เพราะว่าโรคเหงือกอะที่จริงแล้วมันเป็นภัยเงียบคือหมายถึงว่า
อืม
เหงือกปกติเนี่ยมันควรจะสีซีดเนาะชมพูซีดแต่ว่าบางทีเหงือกมันแดงขึ้นมานิดนึงมันก็คือจัดว่าเป็นโรคเหงือกอักเสบอ่อนๆละแต่ว่า คนเราก็จะคิดว่ามันไม่ได้เป็นอะไรหรืออย่างบางทีบางคนแปรงฟันแล้วมีเลือดออกก็คิดว่าเอ้ยเราแปรงฟันแรงหรือเปล่าหรือว่าใช้แพ้ยาสีฟันอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้มาพบทันตแพทย์พอไม่ได้มาพบทันตแพทย์ปุ๊บปล่อยปัญหาทิ้งไว้นานๆจากที่มันเหงือกอักเสบเล็กๆมันก็ลุกลามโรคมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆจนทำลายกระดูกทำลาย เหงือกรอบๆทำให้ฟันโยกอะไรเงี้ยได้
แล้วนอกจากนี้มีปัญหาอะไรอีกไหมคะในวัยผู้ใหญ่ที่พบเจออะค่ะ
อืม ในวัยผู้ใหญ่ถ้าเท่าที่เจอก็จะเป็นเรื่องของฟันแตก
ค่ะ
ก็ ถ้าไม่รู้มันเกี่ยวไหมส่วนใหญ่มักจะเจอช่วงหลังงานปาช่วงหยุดกินเลี้ยงอะส่วนใหญ่ก็คือสมมติหลังปีใหม่
ฟัน ค่ะ
จะต้องมีคนไข้1 ถึง 2เคส ที่มาด้วยปัญหาฟันแตกฟันแตกกรณีเนี้ยมันเกิดจากการที่เราไปกินของแข็ง
อาค่ะ
บางทีกินเลี้ยงไงบางคนแบบสนุกจัดไปเผลอกัดกระดูกหรือไปเคี้ยวน้ำแข็งอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตัวฟันอะ
อืม
แตกเลย
อื
หรือถ้าโชคดีหน่อยก็คือแค่บิ่นไปบางส่วนถ้าโชคร้ายก็คือแตกเลยก็อาจจะเก็บไม่ได้
ม ค่ะ อืม แล้วปัญหาฟันแตกที่คุณหมอยกมาข้างต้นเนี่ยค่ะคือหลังจากถ้าเกิดฟันแตกเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำควรต้องรีบทำเลยควรทำอย่างไรบ้างคะ
ก็รีบมาพบหมอฟัน
เพื่อที่จะรักษา
เพื่อจะใช่เพื่อที่จะดูว่า ตัวฟันที่แตก คืออย่างที่บอกว่าบางทีบางคนมันแค่บิ่น บางคนมันแค่เป็นรอย
ค่ะ
เหมือนแก้วร้าวอ่ะมันยังไม่ได้ แตก แบ่งครึ่งอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเป็นแค่แก้วร้าวก็อาจจะแค่กรอแล้วก็อุด
ค่ะ
บูรณะตรงนั้นไปหรืออาจจะทำเป็นครอบฟันเพื่อที่จะให้ฟันนั้นมันยังอยู่ต่อไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วนอกจากนี้ค่ะนอกจากการแปรงฟันธรรมดาแล้วนะคะในวัยผู้ใหญ่มันมีเครื่องมือตัวไหนที่จะช่วยถนอมสุขภาพช่องปากของเราได้บ้างไหมคะ
เวลาแปรงฟันสมมติเรามีเศษอาหารติดที่ซอกฟันติดตามเนี้ยแล้วเราแปรงฟันมันไม่ออกเนาะ
ค่ะ ใช่มันไม่ออกปกติเวลาเราขูดๆมันก็จะเห็น
ใช่ แล้วเราทำไงทุกคนก็จะไปหยิบไม้จิ้มฟัน
ค่ะ
มาเขี่ย
อา
ซึ่งไอ้ตัวไม้จิ้มฟันเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันก็จะทำให้เหงือกเราอะเหมือนโดนจิ้มบางทีเหงือกก็จะบาดเจ็บหรือเหงือกบางคนล่นลงไปเลยทำให้ฟันห่างมากขึ้น
เพราะ อื ม
ถ้าเราจะเอาเศษอาหารไอ้พวกนี้ออกก็คืออุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็คือไหมขัดฟัน
ค่ะ
เพราะว่าตัวไหมขัดฟันมันจะไม่ได้ใหญ่เท่าไม้จิ้มฟันเนาะมันเป็นเหมือนเส้นบางๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็ แทรกเข้าไปใช้แบบคอยเขี่ยอาหารออกแล้วก็มันก็จะทำให้เหมือนเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียที่อยู่ติดที่ขอบเหงือกอะก็ออกมาด้วย
แต่ในความรู้สึกอะค่ะเคยใช้แล้วใช้ยากมากเลยค่ะคุณหมอ
ใช้ยากแต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆฝึกเป็นประจำเพราะว่าถ้าอย่างส่วนตัวเนี่ยตอนก่อนที่จะเรียนเราก็คือไม่มีความรู้อะไรในเรื่องของพวกนี้เนาะ
อืม ค่ะ
อ่ะแล้วพอเรียนวิชาเรื่องโรคเหงือกอ่ะเราก็อาจารย์สอนให้ใช้ไหมขัดฟันก็คือ เราก็ต้องฝึกก่อนเราก็คิดในใจเอ๊ะเราต้องลองฝึกก่อนแหละก่อนที่เราจะไปสอนให้คนอื่นใช้
ค่ะ
สรุปติดใจ
เพราะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
เพราะว่ารู้สึกว่าพอหลังจากที่เราแปรงฟันเสร็จเราใช้ไหมขัดฟันทุกคืนอ่ะก่อนนอนมันพอตื่นเช้ามาเรารู้สึกว่าเราไม่มีกลิ่นปาก
อืมค่ะ
แล้วก็เหงือกอักเสบมันลดลงอ่ะแบบ
ค่ะ
มันรู้สึกว่าแปรงฟันก็ไม่ได้มีเลือดออกอะไรเหมือนก่อนที่เราไม่เคยใช้ไหมขัดฟัน
แล้วถัดมาค่ะในวัยหลังจากช่วงวัยผู้ใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้สูงอายุค่ะ
อืม
ผู้สูงอายุปัญหาที่พบเจอได้บ่อยอะค่ะจะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
อ่า โอเคก็พอวัยผู้สูงอายุเนี่ยอย่างตอนแรกวัยทำงานฟันผุใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะมีสาเหตุมาจากพฤติกรรมการกินอ่ะผู้สูงอายุ
ของเรา
ปัญหาฟันผุก็ตามมาอยู่ดีแต่ปัญหาฟันผุในผู้สูงอายุจะไม่ใช่ผุที่เกิดจากมันจะไม่ใช่พฤติกรรมในเรื่องของการกินละ
ค่ะ
แต่ผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นฟันผุในตำแหน่งรากฟัน
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเราสังเกตอย่างปู่ย่าตายายเราอะเวลายิ้มเอ๊ะทำไมฟันเขายาวๆเหงือกดูร่น
อาใช่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ ตำแหน่งเหงือกที่ร่นน่ะก็คือรากฟันที่มันโผล่ขึ้นมาซึ่งปกติ
อืม
ถ้าในวัยทำงานอะรากฟันมันต้องอยู่ในกระดูก
ค่ะ
มันจะไม่เจอสิ่งแวดล้อมอะไรเลยแต่ในผู้สูงอายุพอรากฟันมันโผล่ปุ๊บอะ
ค่ะ
แล้วกินข้าวกินอะไรอาหารมันก็เข้าไปติดตรงรากฟัน
อืม
แล้วตัวรากฟันมันค่อนข้างอ่อนแอดังนั้นโอกาสที่ฟันผุก็จะสูงขึ้นดังนั้นในผู้สูงอายุก็จะมีฟันผุบริเวณรากฟันที่เป็นเหมือน ผุพิเศษขึ้นมาจากวัยทำงานอ่ะ
นอกจากประเด็นปัญหาฟันผุที่พบมากอะค่ะนอกจากนี้ผู้สูงอายุมีอะไรอีกบ้างคะที่พบเจอค่ะ
อืม ผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาเรื่อง ปากแห้งน้ำลายน้อย
อืมค่ะ
เพราะว่า ก็สูงอายุเนาะร่างกายต่างๆอวัยวะต่างๆก็จะเสื่อมตามกาลเวลาอยู่แล้วดังนั้นต่อมน้ำลายก็อาจจะผลิตน้ำลายลดลงหรือว่าคุณภาพน้ำลาย ก็จะเปลี่ยนแปลงไปบ้างดังนั้นผู้สูงอายุบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะรู้สึกปากแห้งก็อาจจะมีแสบปากบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างบางคนผู้สูงอายุบางคนก็กินยาได้รับยาบางตัว
อืม
ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการหลั่งน้ำลาย นะแล้วก็บางคนก็ฉายรังสีรักษาบริเวณใบหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ตัวรังสีมันก็จะทำให้ต่อมน้ำลายฝ่อ
อืม
กรณีที่ต่อมน้ำลายฝ่อเลยเนี่ยแบบ แทบไม่มีการแบบปากจะแห้งมากเพราะว่ามันผลิตน้ำลายออกมาไม่ได้อะค่ะ
แล้วมีวิธีป้องกันบ้างไหมคะ
ก็จะมีวิธีการแบบนวดกระตุ้นต่อมน้ำลายก็คือนวดบริเวณเนี่ย
บริเวณนี้เหรอคะ
บริเวณแก้มใช่ แล้วก็ตรงนี้กด
อื
ใช่
ม
ก็จะช่วยเหมือนกระตุ้นให้น้ำลายอ่ะแบบมันหลั่งออกมาได้
ทำนานเท่าไหร่คะ
ก็ ไม่ก็ตอนเช้าแบบ ประมาณ1 ถึง 2 นาทีเงี้ยหมุนประมาณ10 ครั้งอะไรเงี้ยอืมค่ะ
อื มในวัยผู้ใหญ่อะเขามีฟันปลอมสองแบบใช่ไหมคะคือแบบถอดได้และแบบยึดติด
อ่า ใช
อย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะเพื่อให้ถูกสุขลักษณะ
่ อ่า ก็
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบถอดได้เนาะก็คือมันถอดออกมาจากช่องปากได้ก็เวลา
ค่ะ
แปรงก็จะให้ใช้แปรงสีฟันแล้วก็ให้ใช้กับพวกเป็นน้ำยาล้างจานจะไม่ให้ใช้ยาสีฟันในการแปรงฟันปลอม
อือฮึ
เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนจะเข้าใจว่าให้ใช้ยาสีฟันใช่ไหมเพราะว่าคิดว่าโอเคมันคืออุปกรณ์ที่ใช้กับในช่องปากอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าตัวฟันปลอมเอาง่ายๆมันคือพลาสติก
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในยาสีฟันนะคะมันจะมีผงขัดเป็นเหมือนผงทรายละเอียดละเอียดที่ทำให้ฟันเราขาวพอเอามาขัดกับฟันปลอมปุ๊บมันก็จะทำให้ฟันปลอมอ่ะ
ค่ะ อ๋อ บาง
เป็นรอยเป็นรอยสึกเป็นรอยแบบอาจจะเป็นรอยขนแมวเล็กๆที่เราไม่เห็นแต่ว่าพอเราไปกินชากาแฟหรือกินอาหารต่างๆอ่ะ
เป็นรอย ค่ะ
มันก็จะไปติดตามรอยพวกเนี้ยมันก็จะทำให้ฟันปลอมแบบเปลี่ยนสีไวหรือว่า แบบมันไม่สะอาดอาจจะเป็นเชื้อราได้ง่ายขึ้น
อื
อืม
ก็ปัญหาเชื้อราก็จะตามมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฟันปลอมถอดได้ก็จะเจอในคนไข้บางคนที่ไม่ได้ถอดฟันปลอมนอนก็คือใส่ฟันปลอมไปเลยตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อราในช่องปากได้ก็ถ้าเป็นใส่ฟันปลอมถอดได้ก็คือจะแนะนำว่าอย่างน้อยก็ต้องถอดก่อนนอน
สั้นๆค่ะมีเทคนิคในการดูแลสุขภาพฟันสำหรับผู้ป่วยติดเตียงบ้างไหมคะ
อ๋อสำหรับผู้ป่วยติดเตียงก็ เวลาทำความสะอาดผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเราจะกังวลเรื่องการสำลัก เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการสำลักเชื้อในช่องปากมันจะเข้าไปในปอดได้ดังนั้นในกรณีที่ผู้ป่วยติดเตียง เราจะปรับเตียงให้สูงขึ้นประมาณ30องศา แล้วก็เวลาแปรงฟันให้อะค่ะเราก็จะให้เขาเอียงหน้า จะไม่ให้นั่งตรงๆเพราะว่าอย่างน้อยเอียงหน้าเพื่อให้น้ำมันไหลออกมาได้แล้วก็ ต้องคอยซับน้ำก็คืออย่าให้มีน้ำเข้าไป ในคอมากเพราะว่าก็จะเสี่ยงกับการสำลักเหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วสุดท้ายนี้คุณหมอมีอะไรหรือทิปดีๆที่จะฝากให้กับผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ค่ะทริคดีๆก็คือจากที่ฟังคุยกันมาทั้งหมดเนาะปัญหาในช่องปากส่วนใหญ่มันคืออยู่ที่พฤติกรรมของเราดังนั้นถ้าเรามีพฤติกรรมการดูแลสุขภาพช่องปากที่เหมาะสมก็จะช่วยลดปัญหาที่เราพูดกันมาทั้งหมดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะฝากเหมือนเป็นรหัสลับฟันดี222ก็คือ สองแรกก็คือแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งเช้ากับก่อนนอนนะคะแล้วก็2ตัวที่2ก็คือแปรงฟันอย่างน้อย2นาทีแล้วก็2ตัวสุดท้ายก็คือหลังจากที่เราแปรงฟันแล้วก็เลี่ยงอาหารอย่างน้อยประมาณ2ชั่วโมงค่ะก็เป็นรหัสลับฟันดีที่ช่วยให้เรามีสุขภาพช่องปากที่ดีค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณหมอมากค่ะสำหรับทริคดีๆนะคะในวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันค่ะไม่ใช่เพียงแค่การแปรงฟันเท่านั้นนะคะในการที่เราจะมีสุขภาพช่องปากและฟันที่ดีค่ะแต่มันหมายถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราการเลือกใช้ยาสีฟันวิธีการแปรงฟันการพบทันตแพทย์ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะได้ทิปดีๆจากคุณหมอนะคะนำไปปรับเปลี่ยนดูแลสุขภาพช่องปากและฟันก่อนที่จะสายเกินแก้ค่ะวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนในเวลาเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน